สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวกัมพูชา เขมรคัดค้านสงกรานต์ไทยเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม องค์การยูเนสโกบรรจุสงกรานต์ไทยเข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้น เพื่อพิจารณาให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นรายการที่สี่ของประเทศไทยต่อจากโขนนวดไทยและลำโนรา จากข่าวนี้ก็ทำให้ชาวเขมรเกิดความไม่พอใจและไม่เห็นด้วยพร้อมจะยื่นคัดค้านต่อองค์การยูเนสโก โดยอ้างว่าสงกรานต์เป็นวัฒนธรรมของขอมโบราณซึ่งเป็นบรรพบุรุษของคนเขมรณปัจจุบัน โดยมีหลักฐานจากการบันทึกบนกำแพงอังกอร์วัด แถมยังได้กล่าวอีกว่าสยามที่เป็นบรรพบุรุษของคนไทยณปัจจุบันได้รับเอาวัฒนธรรมนี้มาจากพวกเขา จากเพจอาเซียน Amazing Culture ก็มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านแรกครับ ขนาดเขมรมีหลักฐานปรากฏชัดเจนขนาดนี้สยามยังกล้าเคลมเอาไปแบบหน้าตาเฉย งานนี้เจอกันที่ศาลโลกแน่นอนเตรียมหลักฐานยืนยันมาด้วยนะสยาม ไม่เอาเรื่องเล่าปากเปล่าขอเป็นวัตถุหลักฐานนะ ท่านต่อไปครับ คุณขแมยังไม่ทันจบมาเรื่องสงกรานต์อีกแล้วนะ ขยันสร้างเรื่องจริงนะสยาม ประเพณีวัฒนธรรมที่สยามอ้างเป็นของตัวเองเขมรมีการบันทึกบนกำแพงอังกอร์วัดทุกอย่าง อย่าพยายามเลยมันเหนื่อยเปล่า ท่านต่อไปครับ ถ้าประเทศไทยยื่นชื่อกัมพูชาเข้าไปด้วยกัมพูชาจะไม่ขัดขวาง แต่ถ้ายื่นเอาฝ่ายเดียวก็ต้องคัดค้านให้ถึงที่สุด เข้าใจนะประเทศไทยเสียงบประมาณมากพอสมควรในการโปรโมทและผลักดันให้เทศกาลสงกรานต์โด่งดังไปทั่วโลก ท่านต่อไปครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคนไทยรักและคลั่งไคล้ศิลปะวัฒนธรรมเขมรมาก พวกเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ครอบครองศิลปะวัฒนธรรมเขมร เช่นศิลปะการแสดงโขนศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวและอื่นๆอีกหลายอย่าง ท่านต่อไปครับ หน่วยงานกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ทำงานช้าไม่ทันหน่วยงานไทยครั้งที่แล้วก็ศิลปะการแสดงโขน ถ้าไม่ใช่เพราะแรงกระตุ้นของคนเขมรทั้งประเทศโขนคงเป็นของไทยฝ่ายเดียวไปแล้ว ดีนะที่ยูเนสโกให้ขึ้นทะเบียนร่วมกัน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า หน่วยงานกัมพูชาต้องทำงานเชิงรุกมากกว่านี้ไม่ใช่เดินตามหลังไทยตลอด ถ้าเรายื่นขึ้นทะเบียนสงกรานต์ก่อนไทยยังไงยูเนสโกก็ต้องให้เราฝ่ายเดียว เพราะเรามีหลักฐานประวัติความเป็นมาชัดเจน ท่านต่อไปครับ ยูเนสโกจะขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยไม่ได้เพราะสงกรานต์เป็นวัฒนธรรมเขมร กระทรวงที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมกัมพูชาได้โปรดติดต่อยูเนสโกเดี๋ยวนี้ ก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาครั้งสุดท้าย ท่านต่อไปครับ ต้องขอบคุณคนไทยที่รักและชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมเขมร แต่การรักเพื่อมีไว้ครอบครองมันไม่ถูกต้องนะ ถ้าคนเขมรมีพฤติกรรมรักแบบผิดๆอย่างนี้กับศิลปะวัฒนธรรมของสยาม พวกคุณจะรู้สึกอย่างไรจะรับได้ไหม ท่านต่อไปครับ ไทยแลนด์คงไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของสงกรานต์อย่างแน่นอน เพราะพวกเราชาวกัมพูชาจะรณรงค์คัดค้านเพื่อรักษาวัฒนธรรมสงกรานต์ซึ่งเป็นของขอมโบราณบรรพบุรุษของพวกเราแล้วเจอกันที่ศาลโลกนะ ท่านต่อไปครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกัมพูชาและไทยแลนด์ก็มีปฏิสัมพันธ์กันมาโดยตลอด ซึ่งมีการแลกเปลี่ยนประเพณีและวัฒนธรรมซึ่งกันและกันบางครั้งก็ไม่สามารถแยกได้ว่าใครคือต้นกำเนิด สงกรานต์เป็นวัฒนธรรมร่วมสุวรรณภูมิ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่สงกรานต์เป็นวัฒนธรรมร่วมสุวรรณภูมิต้องมองอนาคตดีกว่าว่าจะทำอย่างไรให้ทั้งสองประเทศได้ประโยชน์ร่วมกัน การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมร่วมกัน มันจึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ท่านต่อไปครับ อาณาจักรขอมโบราณซึ่งเป็นบรรพบุรุษของคนเขมรณปัจจุบันมีความรุ่งเรืองด้านอารยธรรมมาก แต่ด้วยสงครามทำให้คนเขมรละเลยถึงคุณค่า คนสยามเห็นคุณค่าก็เลยเอาไปสืบสานพัฒนาและสร้างเรื่องราวว่าตัวเองเป็นต้นกำเนิด ท่านต่อไปครับ ศิลปะวัฒนธรรมระหว่างไทยแลนด์และกัมพูชาบางอย่างก็ยากจะระบุว่าใครเป็นต้นกำเนิด เหมือนกับอินโดนีเซียและมาเลเซีย แต่ต่างกันตรงที่อินโดนีเซียและมาเลเซียจะคุยกันก่อนขอขึ้นทะเบียน ส่วนไทยแลนด์ไม่เคยถามกัมพูชา ท่านต่อไปครับ ศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยไม่ขโมยก็ลอกเลียนแบบจากประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งของกัมพูชาจะโดนเยอะที่สุดส่วนลาวและเมียนมาก็มีบ้างแต่ไม่มากนัก เนื่องจากคนไทยชื่นชอบและหลงใหลวัฒนธรรมเขมรโบราณมาก ท่านต่อไปครับ ก่อนหน้านั้นเทศกาลสรงน้ำปีใหม่ตามปฏิทินจันทรคติคนเขมรเรียกว่าโจรชนำทะเมย ดีนะที่รัฐบาลให้เปลี่ยนมาเรียกสงกรานต์เหมือนกับประเทศไทย เพราะกลัวว่าประเทศไทยจะเคลมเอาฝ่ายเดียวแล้วสิ่งที่คาดการเอาไว้ก็เป็นจริง จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เจตนาที่เปลี่ยนชื่อให้เหมือนกับประเทศไทยเพราะต้องการบอกให้รู้ว่า สงกรานต์เป็นวัฒนธรรมร่วมสุวรรณภูมิแค่เรียกไม่เหมือนกันตามภาษาถิ่นเท่านั้น โดยห้ามประเทศใดประเทศหนึ่งยึดถือเอาฝ่ายเดียว ท่านต่อไปครับ ต้องโทษบรรพบุรุษของพวกเขานะที่ไม่เคยสร้างสิ่งดีๆไว้ให้กับพวกเขา ศิลปะวัฒนธรรมที่ขโมยไปจากเขมรก็นำไปบิดเบือนถึงที่มาของต้นกำเนิด แต่ถ้าเอาไปแล้วบอกความจริงว่าเอามาจากเขมรมันก็คงไม่วุ่นวายถึงขนาดนี้ ท่านต่อไปครับ ขอถามหน่อยศิลปะวัฒนธรรมไทยอะไรบ้างที่เป็นของพวกคุณจริงๆ สถาปัตยกรรมของวัดวาอารามก็มาจากเมียนมาหรือไม่ก็ลาว ศิลปะการต่อสู้และการแสดงก็เอาไปจากกัมพูชา ลองยกตัวอย่างสิ่งที่บรรพบุรุษของพวกคุณได้สร้างเอาไว้ให้ได้ไหม ท่านต่อไปครับ มีเพียงอาณาจักรสยามเท่านั้นที่ยึดครองอาณาจักรขอมเมื่อในอดีต สงครามโบราณเมื่อตีแตกยึดได้แล้วก็ต้อนผู้คนกลับไปเป็นทาสแรงงาน ดังนั้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ คนไทยจะมีเชื้อสายเขมร น่าเสียดายปัจจุบันพวกเขาลืมบรรพบุรุษแล้ว ท่านต่อไปครับ กัมพูชาลาวเมียนมาและไทยแลนด์มีเทศกาลสงกรานต์เหมือนกันซึ่งจัดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันด้วย หากยูเนสโกรับขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยปัญหาใหญ่จะตามมาอย่างแน่นอน แต่ถ้าจะขึ้นทะเบียนก็ควรเป็นสงกรานต์สุวรรณภูมิ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เห็นด้วยจดทะเบียนเป็นสงกรานต์สุวรรณภูมิดูจะเหมาะสมที่สุด ถ้าไทยแลนด์และยูเนสโกไม่ยอมก็ต้องชวนลาวและเมียนมามาร่วมมือกันคัดค้าน เพราะถ้าจดทะเบียนเป็นสงกรานต์ไทยชาติอื่นจะหมดสิทธิ์ทันที ท่านต่อไปครับ ถ้าใครเคยไปวัดพระแก้วในกรุงเทพก็จะเห็นอังกอร์วัดจำลองตั้งอยู่ในนั้น ไม่แน่อนาคตพวกเขาอาจจะใช้อังกอร์วัดจำลองในการอ้างเป็นต้นกำเนิดของสถาปัตยกรรมนี้ก็ได้ คนไทยทำได้ทุกอย่างเพื่อครอบครอง ท่านต่อไปครับ พวกเราชาวกัมพูชาต้องช่วยกันคัดค้านให้ถึงที่สุด ถ้าเสียสงกรานต์ให้กับไทยแลนด์ตายไปจะบอกกับบรรพบุรุษยังไง วัฒนธรรมที่พวกท่านได้สร้างเอาไว้ให้เป็นมรดกชั่วลูกชั่วหลานแต่ไม่สามารถรักษามันเอาไว้ได้ น่าละอายใจนะ ท่านต่อไปครับ กระทรวงวัฒนธรรมกัมพูชาต้องทำงานเชิงรุกกับกระทรวงวัฒนธรรมไทย ถามเลยว่าพวกเขามีแผนจะขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกอะไรอีกหรือไม่ เผื่อมีศิลปะวัฒนธรรมที่มันคาบเกี่ยวกันระหว่างกัมพูชาและไทยแลนด์จะได้คุยกันก่อนให้รู้เรื่อง ทัศนคติของชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายครับ พวกเขาอาศัยจังหวะที่พวกเรากำลังยุ่งอยู่กับการจัดซีเกมแถมยังตีรวนกับกุนขแมร์เพื่อแอบเอาสงกรานต์ไปขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก แต่ก็ไม่พ้นสายตาโซเชียลกัมพูชาจบกุนขแมร์แล้วค่อยเจอกันสงกรานต์ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวกัมพูชา ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ